กูกันมัน โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยจะไม่ได้ดันเหรอโอ้ย โอ้ย ตายตายตาย เหลือไก่ไก่ บีช่วยหน่อย เอาเข้ามาเข้าเลย ฮะ เอาจับมาโอ้ โอ้ย เอา ช่วยเห็นกันเห็นกัน เหมือนเขามีเส้น เขามีเส้นนี่อย่างที่อยู่น้ำกัน เวลาเขาเห็นเขาเห็นน้ำกัน ห่างๆที่บ่ได้เบิ่งกันเลย แล้วก็จะทำเหมือนกัน โอเคโอเค ขาใครขายายเหรอ ขายาย ขายาย โอ้ อุ้ยอะไรแวบแวบ แวบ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 บ้านไหนส่งไฟแวบแวบบ้านไหนส่งไฟแวบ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  บ้านไหน แวบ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  โอ้ย โอ้ยมันจะไปเห็นหยังกับโทษทัศน์ข่อยเนาะแม่เอ้ย
บ่ได้จิ้ม
แม่จิ้ม ไปอ่าน comment ข่อยติแม่
เนี่ยเคลียร์ comment เคลียร์ลง
เคลียร์ comment ติ
ไปแล้วแม่ไป
เออไปเคลียร์อะไรยาย ให้ไปเคลียร์อะไรยาย มาให้ยายมาให้ยายโอ้ยเนาะ หมาน้อยนี่